สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล บ้านเขาฉกรรจ์หมู่ 3 ตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วข้าราชการเกษียณกลับมาทำโคกหนองนา เขาทำกันแบบไหน เราไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่เลิง
ครับ สวัสดีครับผม สำเริงนพเกล้าครับ ก็เรียกว่าพี่เริงกันแล้วกันครับ ที่มาที่ไปก็คือมีความ ตั้งใจตั้งแต่เห็นศาสตร์พระราชาขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ไปเจอ หนังสือ ที่วางขายอยู่ร้านขายหนังสือเก่า ก็เลยอยากมีความคิดอยากจะทำ
อ๋อ
ตรงนี้ตั้งแต่แรกครับ
ครับ แล้วมี หน่วยงานไหนบ้างครับที่เข้ามาส่งเสริม ตรงแหล่งเรียนรู้ของพี่เลิงนี้ครับ
ก็ หลังจากลงมือทำก็มีกศน.มีความสนใจตรงนี้ก็เลยเข้ามาชมมาแนะนำให้ ดำเนินการโครงการตามที่ได้ตั้งใจไว้ครับ
ครับแล้ว ทางกศนนี้ได้พาคณะหรือว่าอะไรมาที่นี่ไหมครับมาเรียนรู้ที่นี่ไหมครับ
ครับก็มาหลายครั้งครับ ก็แวะเวียนมาบางครั้งก็เป็นการส่วนตัวก็มีครับก็ได้รับการแนะนำบางส่วนที่มาเตรียมพื้นที่ในช่วงนั้นครับ
ครับ ครับ และชุมชนได้เข้ามาไหมครับพี่เลิง
ชุมชนก็ ในช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยมีพอเราทำไปก็เป็นที่สนใจก็ มีหลายๆส่วนขอเข้ามาแวะเวียนชมครับ
ครับอืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพานิชสร้างวัด ครูกศนตำบลนะคะ ก็วันนี้จะพามาพบกับเจ้าของแหล่งเรียนรู้พี่สำเริงนพเก้าค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอสอบถามในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่นะคะ ในแหล่งเรียนรู้ค่ะ
ครับก็ในส่วนของป่าก็จะเป็นป่า5ระดับ จะเป็นป่าไม้ใช้สอยพวกพยุงตะเคียนยางนา แล้วก็เป็นไม้บางอย่างเป็นไม้ให้ผลครับแต่เป็นไม้ผลยืนต้นที่เขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยคือสามารถที่จะต่อยอด จาก ผลที่ได้รับได้อย่างไรคะ
ได้ครับในส่วนของป่านี้ตอนนี้เราทำมา 12 ปีแล้วครับเขาเริ่มให้ส่วนที่เป็นไม้ผลก็เริ่มให้ผลและให้เราได้เก็บแล้วแต่ในส่วนของกิ่งก้านเราสามารถตัดลงมาสามารถเอามาเผาถ่าน ใช้หรือออกจำหน่ายได้
ค่ะอยากจะขอสอบถามพี่สำเริงในเรื่องการบริหารจัดการน้ำในตรงนี้นะคะ
อ๋อที่เราเนี่ยก็เผอิญมันอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าแล้งซ้ำซากนะครับก็ การบริหารจัดการน้ำในแต่ละปีแล้วแต่เดิมน้ำมันก็จะแห้งในช่วงฤดูแล้งไม่ตลอดฤดูเราก็ขุดบ่อบาดาลเพิ่มครับเมื่อขุดบ่อบาดาลเพิ่มเราก็จะปล่อยลงมาในบ่อของเรานะครับก็บ่อบาดาลลงมาก็จะมีน้ำตกมีอะไรลงก่อนลงบ่อพอลงบ่อเรียบร้อยแล้วผมก็ ฝังท่อไว้ทุกส่วนแล้วครับลงไปในแปลงนาในคลองไส้ไก่เพราะฉะนั้นน้ำทุกส่วนมันจะเชื่อมโยงกันได้ครับพอน้ำเต็มนี่เราก็จะส่งไปตามที่เราต้องการเพื่อทำเกษตรถัดไปครับ
ค่ะในส่วนการบริหารจัดการแหล่งอาหารที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
แหล่งอาหารก็จะมีพืชผักในส่วนของพืชผักก็จะมี ทุกชนิดที่กินเราก็ปลูกนะครับแล้วก็ ปลูกทุกชนิดที่เราอยากกินนะครับพอได้พันธุ์มาเราก็ลงดินไว้ก่อนนะครับก็ในส่วนของ พืชผักก็มีทั้งมะกรูดมะนาวมะพร้าว ในส่วนเนี้ยที่เป็นพืชผักทั้งหมดที่บริโภคนะครับ แล้วก็ในส่วนของแหล่งอาหารที่เป็นปลาก็จะลงตามคลองไส้ไก่นะครับก็ถึงจะเป็นแหล่งรายได้ต่อไปก็คือปลาที่ต้องเลี้ยงตามคลองไส้ไก่ตามแหล่งน้ำที่เราได้สร้างขึ้นครับ
ครับในแหล่งเรียนรู้ของพี่เลิงนี่ก็จะมีทั้งบ่อปลา มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้ มีอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยคือรายได้ของพี่เลิงเนี่ยได้มาจากอะไรบ้างครับ
ครับก็หลักๆก็คือการลดค่าใช้จ่ายในส่วนของพืชผัก ที่เราปลูกทั้งพืชผักสวนครัวพืชผักที่จากไร่นาสวนผสม นะครับในส่วนนี้ส่วน ที่เป็นแหล่งน้ำที่สร้างขึ้นจำนวนมากส่วนเนี้ย ก็จะเป็นปลาที่เลี้ยงไว้ในส่วนนี้ครับ
อืม แล้วพวกผักพวกอะไรนี่ก็มีอยู่ใช่ไหมฮะ
พืชผักก็ โดยมากจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรายังไม่ได้นำออกจำหน่ายครับในช่วงต้นนี้ที่เริ่มโครงการโคกหนองนานี่ก็ประมาณปีหนึ่งในส่วนของป่านี่10
ครับ อืม อืม
กว่าปีแล้วตรงนั้นเริ่มให้ผลแล้วเรา ยังไม่มีเวลาที่จะไปทำในส่วนของ การเผาถ่านในส่วนนี้ก็จะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่ง
ครับก็เป็นรายได้มหาศาลเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นไม้แปรรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่เริ่มปลูกไว้นานหรือยังครับตรงนี้
ก็12 ปีแล้วครับครับในส่วนของโครงสร้างบางส่วนผมก็ได้เอามาใช้บ้างแล้วครับ
12 ปีเนาะ มาใช้ก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย
ครับใช่
ก็เปรียบเสมือนรายได้ของเราเป็นรายปีรายเดือนรายวันนะเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
เราไม่ได้ไปซื้อแต่เราก็ได้จากป่าไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
ผักไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้ผลไม้นี่ก็ไม่ต้องซื้อทานใช่ไหมฮะ
ครับครับครับในส่วนของป่าก็ป่าที่มีผลทานได้
อ๋อ ครับ
ก็ผสมผสานในนั้นแหละครับตอนนี้เขาก็ให้ผลเกือบทุกชนิดแล้วที่เป็นไม้ผลครับ
ครับ